มาส่งพี่น้องใต้แผ่นดินยาวค่ะมาพบงากันทางข่าวเจอหนุ่มทางวันหนึ่งค่ะมาในวันที่แปดเดือนธันวาคมสามสองปลายเศร้าเอ็ดค่ะปีใต้สองเองหนึ่งปากสิบห้านี่ คำขึ้นในวันจันทร์เนี่ยเนาะข่าวยามห้าโมง ห้าสิบสามนาทีค่ะในเมืองถึงไทย มาพบปัญญากันทางข่าวเจอหนุ่มทางวันหนึ่งค่ะ อ๋อค่ะเป็นวันนี้ก็ได้มีอยู่สี่หัวข้อข่าวเนี่ยเนาะมาในพี่น้องผู้ปัญญาค่ะ ให้พอเลยถ่อมเลยยินกว่าจำกันแทงค่ะก็เฮาค่ะได้มาพบงากันตอนที่สองเนี่ยเนาะตอนที่หนึ่งได้ก็ เตมาลัดปันความไทยกว่าอิดออดค่ะจอมหลัง เอฟ ซี แฟนคลับ พี่น้องไทยและพี่น้องลาวเขาเนี่ยเนาะเปิดยันมา ให้ลัดปันความไทยอิดหนึ่งเนี่ยเนาะเขาจะนำก็ได้ลัดปันกว่าอิดออดนังกา ปองเป็นไรนั่นค่ะ ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องไทยพี่น้องลาวและพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ ครับวันนี้ก็จะมีอยู่สามข่าวนะครับจะมาเล่าให้ฟัง ข่าวที่หนึ่งแต่ก็ข่าว อ่าทหารพม่าหรือว่าตำรวจพม่านะครับก็เลยจับกุม ผู้ที่ออกมาขับไล่ ทหารพม่านะครับ จับไปแล้วก็ เอาไป ฆ่านะครับใน ที่คุมขังนะครับแล้วก็ เอา กลับมาส่งคืนให้ญาตินะครับ ข่าวที่สองก็ จะเป็นข่าว ทหารไทยใหญ่นะครับ อาร์ ซี เอส นะครับวันนี้ก็ได้ มีพี่น้องประชาชนช่วยเหลือนะครับและเรื่อง เงินเรื่องทองนะครับ ข่าวที่สามก็จะเป็นข่าว การสู้รบในพื้นที่รัฐฉานเหนือนะครับ ครับวันนี้ก็จะมีอยู่ ประมาณสามข่าวนะครับ ครับ ครับเรามาดู ข่าวที่หนึ่งนะครับข่าวที่หนึ่งเกี่ยวกับทหารพม่า ฆ่าทิ้งนะครับ จับกุมผู้ที่เห็นต่างหรือว่าผู้ที่ออกมาขับไล่ทหารพม่านะครับวันนี้ก็ เหตุเกิดที่ในพื้นที่รัฐฉานเหนือนะครับใน จังหวัดหมู่ จังหวัดหมู่หมู่แจ้นะครับหมู่แจ้รัฐฉานเหนือนะครับ ครับวันนี้ก็ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับทหารพม่าและตำรวจพม่าได้จับกุมผู้ที่ ออกมาขับไล่ทหารพม่านะครับจับไป ประมาณ สี่ห้า คนนะครับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นเวลาหลายวันนะครับ ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนญาติพี่น้องผู้ที่จับกุมไปนะครับ ไปขอประกันตัวหรือว่าไปขอให้ตำรวจพม่านะครับ ให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกจับกุมไปนะครับ แต่ทางตำรวจพม่าและทหารพม่าก็ไม่ยอมปล่อยนะครับ ครับถึงมาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานถึงมาวันวันที่ห้านะครับ วันนี้ก็วันที่แปดถึงมาวันที่ห้าทหารพม่าได้เอาคนที่เสียชีวิตแล้วนะครับ ที่ทหารพม่า หรือว่าตำรวจพม่าซ้อมนะครับทำร้ายจนเสียชีวิตถึงแก่ความตายแล้วนะครับ ก็มาเอามาส่งให้ญาติที่บ้านนะครับ ที่บ้านญาตินะครับ ก็น่าเศร้าใจครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานเหนือเวงหมู่เจครับ ครับนี่ก็เป็นผู้ชายนะครับ ก็ประมาณอายุประมาณ สี่สิบสาม ปีนะครับ ครับวันนี้ก็น่าเศร้าใจครับสำหรับพี่น้องผู้ที่ออกมาขับไล่ทหารพม่านะครับโดนจับไปประมาณ สี่ห้า คนนะครับ แต่ที่เหลือแต่ยังไม่รู้ชะตากรรมนะครับ ไม่รู้จะเป็น หรือว่าจะยังไงครับ ยังมีชีวิตอยู่ไหมอันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับ เพราะว่าทหารพม่าถ้ามันจับไปแล้วมันจะไม่ให้เยี่ยมนะครับ มันจะไม่เหมือนประเทศอื่นๆนะครับ จะไม่ให้เข้าเยี่ยมเด็ดขาดครับ มันจะไม่ให้ไปหาญาติพี่น้องเลยนะครับ ไม่เห็นใครทั้งนั้นนะครับ จะจับกุมไว้อยู่ในที่ตั้งของมันนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นความโหดร้ายของทหารพม่าที่มีมานานนะครับทำร้ายประชาชนหรือว่าจับกุมพี่น้องประชาชน ผู้ที่เห็นต่างผู้ที่ออกมาขับไล่ทหารพม่าในครั้งนี้นะครับ ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็เรื่องที่สองนะครับอันนี้ก็ข่าวที่สองเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนนะครับ พี่น้องไทยหรือพี่น้องไทยใหญ่เราไปทำงานอยู่ในประเทศจีนนะครับ นี้ก็ได้ช่วยเหลือเรื่องเงินทองนะครับกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ อาร์ ซี เอส นะครับ ที่ในพื้นที่รัฐฉานเหนือนะครับ ก็เป็นเงินพม่าก็เกือบสามล้านบาทนะครับสองล้านกว่า ครับนี้ก็เป็นเรื่องดีครับกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ อาร์ ซี เอส นะครับได้รับความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองหรือว่าเรื่องอาอาหารนะครับ ในประเทศไทยก็ช่วยเหลือครับ ในประเทศจีนก็ช่วยเหลือครับ เพราะว่า อาร์ ซี เอส ไม่ใช่ทหารของรัฐบาลนะครับ เป็นทหารของ ชนเผ่าชนกลุ่มไทยใหญ่นะครับ ไม่ไล่ ไม่ใช่ของ รัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชน ก็คงลำบากนะครับ เพราะว่า ทหารก็ไม่มีรายได้แล้วก็ไม่ได้ทำงานเหมือนประชาชนนะครับ นี่ก็ ก็เป็นแบบนี้นะครับ จะช่วยเหลือกันมาตลอดครับ พี่น้องประชาชนผู้ที่มี ผู้ที่มีน้ำใจนะครับ ก็จะช่วยเหลือกองทัพนะครับ ให้มีกำลังใจนะครับ ที่จะกอบกู้บ้านเมือง ให้ได้นะครับ กอบกู้บ้านเมือง จากทหารพม่านะครับ ที่ยึดไป เป็นเวลา เจ็ดสิบสาม ปีครับ พี่น้องครับ ยาวนานมากครับ ครับ ต่อมาก็เรื่องที่สามนะครับ นี่ก็เป็นข่าวการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานเหนืออีกแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก กลุ่มรัฐฉานเหนือไม่สู้รบกับ อาร์ ซี เอส นะครับ พอไม่สู้รบ ทหารพม่าก็จะมา สู้รบเองครับ เพราะว่าเขาไม่สู้รบกับ อาร์ ซี เอส นะครับ ที่ทหารพม่าคิดว่าเป็นศัตรูของทหารพม่านะครับ ฉะนั้น วันนี้เวลา แปดโมง เวลาหกโมงสามสิบนาทีนะครับ วันนี้วันที่แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เวลายามเช้านะครับ หกโมงสามสิบนาทีนี่นะครับ ทหารพม่ากำลังพลประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นายครับ ได้เข้าโจมตี กลุ่มฉานเหนือนะครับ เอส พี พี และ ที เอ็น แอล เอ ครับ ครับ อันนี้การสู้รบได้เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านจามจังหวัดน้ำตู่ครับ การสู้รบที่เกิดขึ้น ก็ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ ถึงเวลา เจ็ดโมงยี่สิบห้านาทีครับ นี่ก็ได้ยินเสียงปืน ยังมีอยู่นะครับ ก็การสู้รบก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ ครับ นี่ก็ได้ยินข่าวในพื้นที่นะครับ ก็แจ้งมาว่า เวลานี้นะครับทหารพม่าได้เคลื่อนไหว ใกล้ที่ฐานที่มั่นของทหารไทยใหญ่เหนือนะครับ หรือว่ากลุ่มซานเหนือหรือว่า เอส พี พี ครับ ครับ วันนี้ก็ ทหารพม่าเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ในพื้นที่รัฐชานเหนือและพื้นที่ ของกลุ่มซานเหนือนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำตามความสั่งของทหารพม่าครับ ไม่ได้โจมตีทหารไทยใหญ่ อาร์ ซี เอส กลุ่มชานใต้นะครับ วันนี้ก็ ทหารพม่าก็เข้า โจมตีกลุ่มชานเหนือนะครับ เอส พี พี และ ที เอ็น แอล เอ ครับ ในอำเภอบ้านจาม จังหวัดน้ำตู้รัฐฉานภาคเหนือครับ ครับการสู้รบครั้งนี้ครับยังไม่มีรายงานผู้ที่บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับก็คอยดูข่าวกันต่อไปนะครับ ครับผมคิดว่าอีกอีกไม่นานน่าจะมีการสู้รบเกิดขึ้นอีกนะครับเหมือนทหารพม่าส่งสัญญาณครับบอกว่าถ้ากลุ่มฉานเหนือไม่สู้รบหรือว่าไม่เข้าโจมตี อาร์ ซี เอส เอส นะครับทหารพม่าก็จะเข้าโจมตีกลุ่มฉานเหนือก่อนครับคล้ายๆเหมือนการสู้รบที่ผ่านมานะครับเป็นเวลาสิบกว่าวันนะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับทหารพม่าเข้าโจมตีกลุ่มฉานเหนือก่อนนะครับกลุ่มฉานเหนือก็เข้าโจมตี อาร์ ซี เอส เอส นะครับเป็นเวลาสิบกว่าวันนะครับทำให้ทหารสองกลุ่มนะครับได้รับบาดเจ็บล้มตายกันครับนี่ก็เป็นที่น่าเศร้าใจครับครับนี่ก็คอยดูกันต่อไปนะครับว่าการสู้รบจะเป็นยังไงครับในวันข้างหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ผมจะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับพี่น้องที่มาติดตามช่องของผมนะครับและที่มาให้กำลังใจผมครับวันนี้จะมาพูดเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเอาค่ะเฮาค่ะมาพบเงี้ยกันตั้งค่าจะหลุมทางตอนที่สองค่ะเอาค่ะเฮาค่ะมาตัวหัวข้อข่าวที่หนึ่งอ่อนตั้งสุดค่ะตับซึกจึงได้ อาร์ ซี เอส เอส เอ กดทัดหันยาหมอกำแลนะและกองในปังต่อรองก้นเมืองอันอยู่สร้างกินเศร้าในเอิ่งเมืองเป้งเจเบงโหปงเซตอนตนตีจึงได้ปัจจานลักเฮ็ดปังต่อรองตีเนวานเสมกาลักซื้อขายสู่ซ้ำกินป้ายามอกำแลตับซึกจึงได้ อาร์ ซี เอส เอส เอ ตีงับวันที่ห้าเดือนธันวาคมสามสองแปดสเอ็ดการเดือนสามลองเจ็ดคำปีใต้สองแห่งหนึ่งปากสิบห้านี่ตับซึกจึงได้ อาร์ ซี เอส เอส เอ ไล่เข้ากดทัดตีเนวันสอตอขุนกงเอิ่งเมืองเป้งเจเวงโหปงเสไล่กดทัดหันง่าแม่นก้นใจเก่าก็อันตึกนางแวงปางพ่ายกันในเฮือนหลังหลังหนึ่งเดินนั่นกดทัดหันป้ายาเมากำอีกตั้งกองป๊อตหนึ่งเล่าในปางพ่ายเสอยู่ที่ภูมิพลพรอาเซเอสเอเอเลยที่งับกุมขังโตเจอเขาไว้อยู่ในเย้าคนเมืองในพื้นที่ลาดในว่าปมีมาสาปางซ้อมเลินม้วนแต่ใจอยู่เป็นเมียวหนึ่งไผก็เตรียมว่าสั่งในเรียนป้ออ่ำหูจักข้าวยามหลงเรียนตาเสเคยมีกูวันเย่าก่อนค่ะซ้ำปลายก้าขายสู่ซ้ำกินป้ายามมอกำเจอในมันหนึ่งแค้นอ่ำหลีเย่าก็โกลูกอ่อนในวันกว่าเยิงไปซ้อมเตะขาลัดในหนังไหนตีในเอิงเมืองเปียงในมุภูมิพลพรตับซึ่งได้อาเซียนเอสเอยามได้ซับแรง เนว่าปันพังไม่ยาว่าเผาเต็มไรก้าขายสุดซ้ำกินยาหมอกำเผาเต็มไรเฮ็ดปังต่อรอง บ่มีปังต่อรองก็ในวัน ในวันในโซนอ่ะเตจางมีผู้ลักก้นโจรอ่ะอำนั้นอ่ะก้นก้าขายสุดซ้ำกินยาหมอกำเจอในแหล่ เผาเต็มไรเฮ็ดสัง ทัดผู้หันมาเตเอาอาเยจอมหนังปักเปิงมกจุมมีไว้ ว่าไหน และปางต่อล่องปอกในตับซึกซึ่งได้ อาร์ ซี เอส เอส เอ กดทัด หบซิมลายยามาสี่สิบหกเม็ดยาลำหนึ่งจับ กองปอดหนึ่งเล้าหมักกองสิบลูก เงินนั้นเกี่ยวข้องยาหม้อกำแหล่ปางต่อล่อง โฮมตั้งหมดแม่นสร้างเงิน สามแสน หกเฮงปียพงหกลูก พ่ายเจเก้าแอบ เซิงมกสู่ยามาแทงตั้งนำแหล่ติ้งยับไหลป้าก้นอันมีในปางไผ่เก้าก้อนในเย้า เจ้าเขาเก้าก้อนในตั้งปางต่อร้องเสเกี่ยวข้องยามอกกำแหล่อำเฮ็ดจอมปักเปิงมุกจุ่มของเสียขึ้นจึงไต อยู่ที่ภูมิพลพร อาร์ ซี เอส เอส เอ ไลติ้งยับกุมขังตัวไว้อยู่เย้าว่าไหนเนี่ยเนาะออขาในก็เฮาคาติเลยหันว่า ปางต่อรองในการค้าขายยามอกกำนี่เนาะในก็เฮ็ดให้พี่น้องเจ้าเคยเมืองสลอยจึงแต่เอาค่ะ เดี๋ยวไรทบตั้งอยากผึดเนี่ยเนาะแต่มีคนดักคนจน ในวันในสวนในนาค่ะสังว่ามีปางต่อรอง เจ้าไหนอำลีเนี่ยเนาะในก็ถูกลี หูป่องใจกันยาวเนี่ยเนาะมันนำเจอลองลีค่ะเปิ้นเฮ็ดให้ เจอคือเฮาไหล กดไหลผ่านก้อยเนี่ยเนาะเจอลองลีค่ะ อ๋อค่ะสิเป็นเฮาค่ะอ่อนกันมาเต้ทางหัวข้อ ข่าวที่สองเนี่ยเนาะนี่ก็เป็นข่าว ปลิกมานเบ้งหมู่เจติงยับก้นในกลางใจก้อนหนึ่งก็ก้มคังไว้ เย่าแหมตายเสียขึ้นเอาขับโตส่งปันตีเฮิน ปลิกมานเบ้งหมู่เจติงยับก้นในกลางใจก้อนหนึ่งกว่าก้มคังเสียใจล็อกลายเขาข่ายปอทุบแหมตายเย่าขึ้นเอาขับโต ตายส่งปันขึ้นตีเฮิน วันที่สิบแปดเดือนธันวาคม สองแสนแปดสิบเอ็ดนั่นปลิกมานเบ้งหมู่เจติงยับก้นในกลางใจอันสารคัดตับซึกมัน ยึดอำนาจก้อนหนึ่งกว่ากุ้มขังเสือใจล็อกลายหกหายปอดทุบแหมตายยาว ถึงมา วันที่ห้าเดือนธันวาคมสองแปดสิบเอ็ดขึ้นเอาขับตัวตายมันใจส่งปันตีเฮินในเย้า ผู้ใจก็อันถูกปลิกมันเบ้งหมู่เจติ้งยับกุ้มขังแหมตายเย้าขึ้นเอาขับตัวตายส่งปันตีเฮินในจื้อห้องเต้งดุน ผู้ใจอายุหมอกสี่สิบสามปีเป็นก้นจ่าตี้ ปอก โหมอนเวียงหมู่เจว่าไหน ก้นนาเฮิรนเต็งหล่นลัดในสื่อข่าวว่าเต็งหล่นในเมื่อปลิกมาติ้งยับนั่นอ่ะ อ่ำมีห้อยเจ็บห้อยหมัดสังอ่ะก้อยกาเพอปลิกมาน่ะขึ้นเอาขับโตตายมันใจมาส่งตีเฮิรน และหันจ้ำก็ขอและจ้ำโตมันใจมีห้อยหมัดเจ็บ ถูกปอดทุบปอเต็มกว่าหมดในเย้า เต็งหลุนในเมื่อวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบเอ็ด มันใจเข้าบ้านใน ลองในกลางเจอสารคัดตับซึกมาน่ะยึดอำนาจ จึงเมืองอ่ะตีเวียงหมู่เจเสพ้องในกลางเจอเลยไล่กระเจียนสารคัดตับซึกมาน่ะยึดอำนาจ จึงเมืองอ่ะตีหิม หลานมานเวียง ตีหิมหลานมาน ตี วายเสนั่นมีปริมาณสี่ก่อนลงโคก้นเฮินขี่กาลำหนึ่ง เข้าเนเกก้นในกลางเจอเสปล่อยหมักยื้อกองย่าปังในกลางเจอแหล่หมาบในว่าก้นในกลางเจอเขาป้าคึงยิบ กองกลางในเสตีงับเตียงหลุ่นโฮมป้าตั้งก้นในกลางเจอกำพอง ก้นนั้นนะขึ้นเตียงหลุ่นลัดนี้ สื่อข่าวได้ว่า เอาค่ะอันนี้ก็ ลาดว่า ลองกว่าในกลางเจอเนี่ยเนาะเมื่อวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะซื้อเต็งหล่นเนี่ยเนาะอา อายุสี่สิบสามปีเนี่ยเนาะซึกมันแลตั้งปลิกมาตีงับกว่าคุ้มขังเย่า ข่าแหมตายแปดค่ะตีงับกว่าเมื่อวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะเย่าก็เอาตัวตาย อ่าลงเต็งหล่นเนี่ยเนาะอายุสี่สิบสามปีก็มาส่งปันตีเฮินขึ้นเนี่ยเนาะอันนี้ก็ เว้งหมู่เจจึงได้ปอดห้องเนี่ยเนาะเอาขาในกรณีหมอกเจอจอมเตะค่ะพี่น้อง เจ้าเคอเนี่ยเนาะที่อยู่ในเมืองสน้อยจึงแต้วค่ะเลยถูก ปริมาณและซึกมันค่าแหมตายแปดค่ะยาก็เอาตัวตายส่งปันขึ้น ตีเฮินเยในเย่าเอาค่ะอันนี้ก็เป็นรองหกห้ายของซึกมัน ปานสิบปานเนี่ยเนาะเมื่อก่อนป้นมา ห่านต่อถึงยามเดียวค่ะ เอาค่ะเสร็จแล้วค่ะมาได้ทางหัวข้อข่าวที่สามเนี่ยเนาะ ผู้มีน้ำใจในเมืองนอกเมืองจอยเงินตองแลยายาตีตับซึกจึงได้อาเซียเอสเอสเอจอมหลังตั้งยังอันผู้มีน้ำใจเสตนาพักจึงข่าวเสา เขามีนั่นเสียมีพี่น้อง ใต้อันมีในเมืองเขพี่น้องใต้ทุ่งเมาแลผู้ฮักเจอจัดเขาเอาเงินตองอีกยายาจอยแถมปันตีก็ซึกตับซึกจึงได้ อาเซียเอสเอสเอว่าไหน เมื่อวันที่หกเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ เดือนสามลองแปดคำปีใต้สองหนึ่งปากสิบห้านี่หมู่ปีจุ้มน่องอันเป็นผู้ฮักเจอจัดแลปีน้อง ในเวงลายขาเอายายากินน่ะซ้ำ ตกแม่นสร้างเงินมัน สองแสน สองล้าน สองล้านหกแสน สองเหงหาปากเปียใจแถมบันตีก็ซึกตับซึกจึงได้ อาร์ ซี เอส เอส เอ อันมีในนาซึกจึงได้ปอดห้องแต่เฮา เป็นป้าอยู่หลีตีก็ซึกก็หัน อาร์ ซี เอส เข้มแลบหลีว่าไหนเนี่ยเนาะยก็เป็นพี่น้องแต้วค่ะที่อยู่ใน เมืองเขปัดทุ่งเมา เอาเงินเขใจแทมปันตีก็ซึกตับซึกจึงแต้วค่ะ อาร์ ซี เอส เอส เอ ทางตั้งน้ำไหนค่ะเอาค่ะเอาค่ะแล้วนะวันมาใน พี่น้องแข่งการยานเมืองและพี่น้องเจ้าเคยเมืองสะดอยจึงแต้วค่ะ อันมาให้การอยู่ที่น้ำเมืองสุไทย ก็ จอยแถมค่ะพี่น้องแต้วค่ะอันกว่าเหตุการณ์ มีอยู่ที่เมืองเขและพี่น้องแต้วค่ะ ที่มีอยู่ในเมืองสะดอยจึงใจ ก็กำแถมบันตับซึกอาเสือและเท่าขาแน่นอนหนังฮือปกติมีแห้งตัวแห้งเจอ แต่เด็ก ตึกเก่าบานเมืองสันดอยสิแต้วขาขึ้นนั่นเนี่ยเนาะอันนี้ก็เป็นรองหลีเต้ๆค่ะ มีแห้งซึกเยี่ยวก็หลุไรมีแห้งเงินเยี่ยวก็หลุไรมีคนเมืองปั่นแห้งทางค่ะมีซึกอะไรก็ อ่ำมีแห้งเงินกำแถมอ่ำมีปอมีคนเมืองกำแถมเนี่ยอันนี้ก็ตับซึกก็เตรียมเฮแห้ง เตรียมขึ้นใหญ่มาส่งเลยค่ะ เอาค่ะสิบในเฮาค่ะอ่อนกันมาด้วยทางข่าวที่สี่กันค่ะอันนี้ก็เป็นข่าว วันเมื่อไหร่เฮาค่ะแต่เลยหันว่าปางตึก ไหลมีแท่งนะเมืองจึงใจปอดห้องนะฮะเนาะ ปางตึกซึกมาแด่ซึกสองปีน้องค่ะ ที เอ็น เอ จุ่มตาพงเกี่ยวและ เอส พี พี วานไห้เนี่ยฮะเนาะก็ว่า เฮาค่ะแต่เลยหันว่า ไว้เสตับซึกสองปีน้อง เอส พี พี และ ที เอ็น แอล เอ อ่ำยื้อ อาร์ ซี เอส เอส ยาวเนี่ยเนาะเฮาค่ะแต่เลยหันว่าซึกมัน เหมือนส่งสัญญาณก็ว่าอะไรค่ะ สังอำตึก อาร์ ซี เอส ซึกมันก็เตะตึกเขากำเดียวกำสื่อค่ะกับนั้น เมื่อในวันที่แปดเดือนธันวาคม สองแห่งปลายเศร้าเอ็ดค่ะข่าวยามกลางในเจ้าหกโมงสามสิบมินิ ซึกมันตับ คามายาสามสองสี่ สองห้าสาม สองห้าหก เอ็นแห้งหมอกหนึ่งปากสี่สิบก่อไล่เป็นปังตึกกันตั้งตับปองสู้ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ ตีภายห้อง วานว่าเอิงน้ำตองกุงทุ่งมานจำเจเวงน้ำตูห้าวแห้งไว้เสีย ต่อพอถึงข้าย้ำกลางในลาเจ็ดโมง สาวห้ามินิในเสียงกองเสียงหมากทั้งสองฝ่าย จ่องขึ้นเย็นลงในเย้า สืบเสียในยาวเหมือนหนังจำสายวันให้แลให้ป่าเจอในซึกมานเขาเอาแห้งซึกตั้งนำมาพึด จิ๋มซอกเตาเอาตีอยู่ไว้แลอันเป็นซึกวานให้เขาในก็ไล่แถมแห้งซึกตั้งนำมาเข้าเอิมจำไว้ จำเจอในปุ่นตีน้องเข็ดหน้าเป๋เจอในเสียเมื่อนั่ง เจอสายวันให้นั่นก็ซึกมานได้ซึกโคเขียว สารไว้เสียย่ำเหลียวงากันไว้อยู่ในเย้าเกี่ยวเลยลองลูกตายหมัดเจ็บ ในปังตึกสองผายแต่อำไรหูจอมสังขาไรหูจอม เงาลายในปุ่นตีวันเหมือนในมีหนังในค่ะนะฮะเนาะเอาค่ะในก็เป็นข่าวของเงาแรงคนหมายเอาค่ะเต็มต่างไว้เนี่ยเนาะ เอาค่ะในก็ข่าวเจนมาทัดสร้างและทัดทองต้อยนี่วนมาเป็นแผนการของซึกมานค่ะ เอาแห้งซึกตั้งนำตั้งหลาย กว่าหลอกเงินที่วันให้เยี่ยวก็เอาแห้งซึก ปากไป สี่สิบเกาะเนี่ยเนาะเขาหลอดตึกตี เจเวียงจอกแม่จึงได้ปัดห้องค่ะที่ในเอิ่งบานจำนะฮะเนาะ เอาค่ะนี่ก็เข้าค่ะแต่เลยหันว่า ปางตึกปอกกำในก็ ตีไข่เหมือนกันเมื่อปางตึกตี ในเวงสีป้อจึงได้ปัดห้องเหมือนกันค่ะอันนั้นเข้าค่ะแต่เลยหันว่าว่าเสปางตึกซึกมานแล ซึกอ้อยหลีปอดห้องนะเนาะไว้เสนั้นมา ปางตึกซึกมานแต่อำมีเย่านะฮะเนาะก้อย จุ่มไว้หลีปอดห้องซ้ำมาขึ้นเยอะอาเซดัดเอสเอสเอหลายอ่องตีค่ะมาได้เป็นตีสีปอกจอกแม่นำตู่จากกว่าเจนั่นข้าวตัง สิบวันไปเนาะเฮ็ดเธอ เลือดหยอดแต้มปืนปีน้องเจ้าเครื่องเมือง สน้อยซึ่งแต้วค่ะอันเป็นลูกน้องปองไป ซึก อาเซียโคลายเกาหลีซึกโคเขียววานให้ก็อย่า สองหมู่สองจุ่ม ไล่ลูกไล่ตาย กันค่ะกอบนั้นอันนี้ก็เตไลหันว่าเหมือนซึกมานเขาเตใครให้จุ่มอ้อยดีปอดห้อง ลืบล้ำแหล่ลืบตึกอาเซียดัด เอส เอส เอ ทางก็จางเป็นได้ค่ะอันนี้ก็อำหัวลองตั้งแต่เป็นเจ้งหือใน เฮาข่าวอ่อนกันปอถอมต้อยข่าวเงาเฮอปอคึดตัน กว่าจอมกันแทงค่ะ เอาค่ะวันนี้ก็ข้าวเจ้าหนุ่มแต่ย้อนขึ้นหรือไว้ก่อนค่ะสำหรับพี่น้องค่ะถูกใจสังเกตทบข้าวเจ้าหนุ่มนี่ก็ จอยกดแชร์กดไลค์กดปุ่นแพรบันนำนำค่ะเอาค่ะวันนี้ก็มาส่งค่ะ